今天你来เซวันกัว
ไม่เหมือนภาษาจีนที่เราเรียนมาวะ
ไม่ไม่ไม่ 你叫什么名字？
我叫เหมย
今天你来เซวันกัว个么？
再说一遍。
อ่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่า再说一遍โอเค今天你来เซวันกัว搞么？
呃，我我来เซวันgo 是吗？做什么是吗？我在哎，我我来我来去
เอาภาษาไทยก็ได้วันนี้หนูมาเซวัน
มาทำอะไรที่นี่ มาหาของกินค่ะ ใช่ไหมเรียนมานิดนึง
อ่าโอเคเรียนมานะครับทำไม
ใช่แต่ว่าบางคำทำไมมันแบบว่ามันไม่เหมือนภาษาจีนที่เราเรียนมาวะ
ไม่ไม่ไม่เป็นจีนยูนนานของบ้านเต๋าถ้าแบบว่าจีนกลางหรือว่าจีนแท้คนไทยบางคนเรียนมาเขารู้
เออ 我问你行吗？
可以可以
你几岁了？
今年我二十一岁你打那个来
เอ๊ะอะไรนะ
你打那个来คุณมากับใคร
我来跟我男朋友。
你呢爱人在的
再说一遍。
你呢爱人在哪里
โหนี่ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่ใช่จีนกลางแน่นอนอ่ะแล้วก็ถือกล้องอยู่นี่
อ่าใช่ อ่าขอเปิดวาร์ปหน่อยครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้แล้วกันโอเค
โอเคขึ้นที่เนี่ย
ขึ้นตรงนี้แล้วกัน โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ谢谢
จำไว้นะ
ใครที่อยากให้ผมสัมภาษณ์คำไหนภาษาบ้านเกิดของผมก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับ